เครื่องดื่ม S เตาอบไฟฟ้าเทคโนแก๊ส เธอชื่อว่าหลิงหลิงครับ สาวประเภท 2 ชาวลาวคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่เข้าประกวดเวทีสาวประเภท 2 ระดับโลกอย่าง Miss International Queen ที่ประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี้ และได้ตำแหน่งรองอันดับที่ 2 ไปครองครับ ถึงแม้จะได้รองอันดับที่ 2 แต่ตัวเธอเองนั้นสร้างกระแสฮือฮาให้กับวงการนางงามเป็นอย่างมาก จากการโพสต์ภาพคู่กับปอยตรีชฎาขึ้น IG ส่วนตัวจนโลกออนไลน์ถึงกับตั้งคำถามนะครับว่าระหว่างเธอกับปอย ใครเหมือนผู้หญิงกว่ากัน ผู้หญิงอย่างสาวประเภทสองคุณเนี่ยต้องมีไอดอลนี่ใช่ไหมคุณมีไหมใคร
ใช่ค่ะ คือพี่ปอยเลยค่ะ
ปอยเป็นไอดอลของคุณ
คือตั้งแต่รู้จักพี่ปอยค่ะ ก็คือรู้ว่าพี่ปอยคือไอดอลเลย
ชอบอะไรในตัวปอย
ชอบพี่ปอยที่พี่ปอยทั้งสวยและเก่ง แล้วก็เป็นสาวประเภทสองคนแรกที่นับว่าเป็นคนแรกนะคะ ที่สามารถทำให้คนทั้งโลกยอมรับในตัวสาวประเภทสองมากขึ้นค่ะ
เอาล่ะในคืนนี้ เราอยากจะทำความรู้จักกับหลิงหลิงมากขึ้นนะครับ คือต้องยอมรับว่าเดือนที่ผ่านมาคนพูดถึงคุณเยอะมาก เพราะว่าจุดเริ่มต้นเลยตอนที่เห็นภาพที่คุณอัพขึ้นมาใน Instagram
หน่วยใช่ค่ะ
นะตอนนั้นที่คุณถ่ายภาพกับปอยตรีชฎาตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคิดไหมว่าคนจะให้ความสนใจขนาดนั้น
หลิงไม่คิดนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เราปลื้มพี่ปอยอยู่แล้ว เราก็ด้วยความเป็นคนทำเนาะคนธรรมดาเป็นสาวประเภทสองแล้วก็เราก็ปลื้มรุ่นพี่แล้วเราก็อยากถ่ายรูปกับพี่เขาแล้วก็ถ่ายแล้วก็อยากอวดว่านี่นะเราได้ถ่ายรูปกับพี่ปอยแล้วนะแล้วก็แค่อยากอวดลงไป แล้วก็มีกระแสออกมาค่ะว่า
ตอนนั้นถามตรงๆว่าตั้งใจถ่ายเพื่อจะสร้างกระแส
เนี่ย ไม่ค่ะไม่เลย
ให้กับตัวเองเพราะเรากำลังจะประกวดอยู่ด้วยใช่ไหม
สาบานเลยค่ะ ไม่เคยคิดจะสร้างกระแสค่ะ
ไม่คิด แต่คนพอดูปุ๊บก็เริ่มเปรียบเทียบเลยนะว่าโอ้โห ใครสวยกว่ากันเนี่ย ปอยหรือหลิง
อือฮึค่ะ
ใครสวยกว่ากันคนพูดถึงเยอะมากเข้าหูคุณบ้างไหมฮะมีคนรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ อุ๊ยหลิงรู้สึกอายมากกว่าอุ้ยทำไมเราไปเปรียบเทียบว่าเราไม่ได้ครึ่งนึงของพี่เขาเลยค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยได้ติดตามผลงานของปอยมา
อุ้ยติดตามมากค่ะ ติดตามละครของพี่ปอย
ว่าแล้วถามหน่อยดีกว่าชื่อมาจากไหน
เอาตรงๆนะคะ ชื่อจริงเอาชื่อจริงก่อนชื่อจริงชื่ออนงค่ะพ่อแม่ตั้งให้ชื่ออนง
อานง
ตอนนั้นได้ดูละครของพี่ปอยละครเรื่องหมออินเตอร์นะคะพี่ปอยชื่อหลิงหลิง แล้วหลังจากนั้นรู้สึกชอบในชื่อนี้แหละรักในชื่อนี้แหละยังไงก็ต้องชื่อนี้ให้ได้ห้ามมีใครมาชื่อเหมือนฉันนะ <laughs> เนี่ยค่ะก็เป็นหลิงหลิงค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นหลิงหลิง ตรีชฎาคุณรู้ไหมครับ ว่าชื่อของเธอนั้นมาจากละครที่คุณเล่นมาจากตัวคุณน่ะ ถ้าเป็นผมเป็นปอยก็คงอึ้งเหมือนกันนะนี่อันนี้เราเพิ่งทราบ
ค่ะ
ไม่เคยทราบมาก่อน และตอนอายุเท่าไหร่ที่เริ่มจะรู้สึกว่าอยากจะกลายพันธุ์ เป็นผู้หญิง
อืม ตั้งแต่เรียนม.6 ค่ะเรียนม.6 แล้วตอนนั้นคลั่งมากคลั่งดูมิสทิฟฟานี่ดูประกวดมิสทิฟฟานี่ดูอะไรแบบแล้วก็พูดกับเพื่อนๆนะคะว่า อยากไปประกวดจังเลยอย่างเงี้ยเพื่อนก็หัวเราะ
มันเหมือนเป็นเวทีของฉันอย่างนี้
ใช่ค่ะเพื่อนก็หัวเราะว่า เออมันเป็นไปไม่ได้หรอกอย่าไปเพ้อฝันเลยเรียนดีกว่าไม่ต้องไปเพ้อฝันเพราะมันเป็นไปไม่ได้
ทำไมอ่ะคือตอนนั้นคุณหน้าตาไม่ดีเลยไง
คือก็โอเคนะคะแต่ว่าด้วยความที่ คิดว่าเราเป็นสาวประเภทสองแล้วเขาคงคิดว่าเราทำไม่ได้ด้วยความเป็นที่เป็นคนลาวสังคมไม่เปิดกว้างด้วยค่ะ
แต่คุณก็เริ่มไว้ผมเนี่ยใช่ไหมเริ่มไว้ผมยาว
ใช่ค่ะ เริ่มไม่ผมเลยค่ะคือไม่แคร์ค่ะ
ทำอะไรมาบ้างอะ หน้า
<laughs>
ตอกมาไหม
ไม่เคยต่อค่ะ
จมูกเสริม
จมูกอ่ะแน่นอนค่ะไม่ปิดบัง
โบท็อกฟิลเลอร์
มีบ้างค่ะ
หน้าอกทำแน่นอน
ทำแน่นอนค่ะ
ทำตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนอายุประมาณ20ค่ะ
งั้นต้องขออนุญาตถามถึงตรงช่วงนั้นหน่อยแล้วกันว่าเฉาะหรือยัง
คือเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้ว
นานหรือยังครับ
ก็ได้ปีกว่าๆแล้วค่ะ
ถามนิดนึงเวลาตื่นขึ้นมาแล้วอีกวันหนึ่งเราไม่มีน้องชายเนี่ยมัน รู้สึกมันแปลกมันโล่งๆ
ก็รู้สึกแปลกมากนะคะเพราะว่าบางครั้งตอนที่เราเป็นผู้ชายเราใส่กางเกงในเข้าไปเรายัง แท็บ
ครับ
แล้วก็ลืมเอ้าลืมที่จะแท็บนะคะ
แต่ผมอยากรู้ประสบการณ์ครั้งแรกในการปัสสาวะ มันเป็นยังไงอะใช่ไหม
อ่า
คืนก่อนหน้านี้คุณมีงวงแล้วคุณก็ฉี่
ค่ะ
แต่วันต่อมามันไม่มีแล้วมันเล็งยังไงมันยังไงอะ
ต้องนั่งเท่านั้น
เคยลองยืนไหม
ไม่เคยลองค่ะตั้งแต่เป็นผู้หญิงไม่เคยลอง
ตั้งแต่วันนั้นไม่เคย
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยคิดจะกลับไปลอง
เดี๋ยวก่อนนะถามนิดนึงสาเหตุของการ ตัด น้องชาย
ค่ะ
หรือการเฉาะคืออะไร
ค่ะก็คือความรักค่ะก็คือความรักทำให้เราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากให้เราเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเพราะเราคิดว่าความรักต้องเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเท่านั้น
เดี๋ยวผู้ชายเขารู้ไหมว่าคุณมีงวงตอนนั้น
มีรู้ค่ะรู้ค่ะ
รู้ แล้วคุณตัดสินใจเอง
ตัดใจเองค่ะ
บอกเขาไหม
ไม่บอกค่ะเพราะว่าแฟนแบบเป็นคนต่างชาติแล้วก็เขาก็กลับบ้านไปเขาบอกว่าจะกลับมาหานะจะกลับมาสร้างความมั่นคงนะแล้วหลิงหลิงก็โอเคคิดไปแล้วเขาจะกลับมาสร้างความมั่นคงนะฉันต้องทำให้ตัวเองมั่นคงนะ
ทำไง คุณเลยทำไง
หลิงก็เลยตัดสินใจค่ะคุยกับพ่อ ว่าหลิงอยากเป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้วนะหลิงไม่อยากให้คนมามองมาหลิงว่าหลิงยังเป็นสาวกระเทยอยู่คำว่ากระเทยอะค่ะ แล้วหลิงก็เลยตัดสินใจขอตังค์พ่อไปแปลงเพศทีนี้แปลงมาประมาณเดือนหนึ่งค่ะแล้วแฟนก็มา กลับมาแล้วหลิงไม่เคยบอกนะคะเพราะเขาบอกว่าห้ามแปลงนะเพราะว่าเขากลับมานะเพราะว่าเขาไม่ชอบการแปลงเพศเขาบอกว่าแปลงเพศแล้วสติไม่ดีแล้วทีนี้หลิงไม่เชื่อค่ะเพราะหลิงคิดว่าต้องผู้หญิงผู้ชายเท่านั้นเพราะหลิงคิดว่าถ้าหนูแปลงได้หนูก็จะเป็นผู้หญิงเต็มตัว
ครับ
หลิงก็เลยตัดสินใจแปลงค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็มาแล้วเจอกันนะคะหลิงก็ไปรับเขาหลิงก็ว่านี่ฉันแปลงเพศแล้วนะอย่างเงี้ยเขาผลักเลยค่ะ ผลักหลิงเลยไม่คุยเลย
ผลักเลย
ยูเคซี่เขาบอกว่าหนูน่ะเป็นบ้า ด่าหนูจนน้ำตาไหลหนูพูดอะไรไม่ถูกแล้วก็
นี่คือที่สนามบินเหรอ
ใช่ค่ะที่สนามบินเลย
ที่เมืองไหน
ที่เมืองไทยค่ะมารับที่เมืองไทย
เลิกกันอยู่นั้นเลยเหรอ
ก็ประมาณว่าเลิกกันค่ะก็ประมาณว่าแบบว่าหลิงไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงคิดขนาดนั้นหลิงก็ไม่เข้าใจ
เขาไม่ดีใจเหรอที่คุณมีอวัยวะเพศหญิง
ไม่ค่ะเขาบอกว่าถ้าฉันจะเอาสาวเพศสองที่แปลงเพศแล้วจะไปเอาผู้หญิงไม่ดีกว่าหรอ
แปลว่าเขาชอบผู้หญิงมีงวง
ใช่ค่ะเพราะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องอะที่พิเศษค่ะว่าประเทศเขาสำหรับประเทศเขา
เครียดไหมตอนนั้นตอนนี้เขาไม่เอา
โอ้โหขนาดข้างค่ะว่าเสียใจมากกับการแปลงเพศเกือบฆ่าตัวตายค่ะ
เกือบฆ่าตัวตาย
ใช่ค่ะเกือบฆ่าตัวตายเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วว่าเราตั้งความหวังกับผู้ชายคนนี้มากนะคะ
โอ้ฟังแล้วก็อึ้งนะครับเหตุผลที่เธอต้องไปผ่าอวัยวะเพศออกมาเป็นเพราะเรื่องของความรักและอยากจะให้แฟนนั้นมีความสุข ว่าแล้วก็ต้องฝากถึงหลายๆคนด้วยโดยเฉพาะสาวประเภท2ที่คิดจะผ่านะฮะ คุณต้องคิดดีๆนะฮะอย่างที่หลิงหลิงบอกไม่ใช่ว่าทำเพื่อแค่คนรักคุณต้องปรึกษาทุกคนรอบข้างจริงจัง งานนี้คุณจะปรึกษาตัวคุณเองคนเดียวไม่ได้ละครับ ผมรู้มาว่าคุณเคยโดนหลอก
โดนหลอกไปขายตัวค่ะ
นี่ผมกำลังดูหน้าแฟนของคุณ หล่อเหมือนกันนะครับเนี่ย ตอนแรกที่เจอคุณเขารู้ไหมว่าคุณเป็นสาวประเภทสอง
ไม่รู้ค่ะ
ของเขาดี
ก็เฉยๆค่ะ